สีแดงแดงแบงค์สีน้ำเงิน
ทุกคนพรุ่งนี้น้องต้นข้าวเขามาแจกน้ำส้มทุกคน
หลายหลายท่านขอให้เจริญเจริญกันทุกทุกท่านเลยจ้ะเจริญมั่งเจริญมีเจริญศีลเจริญทรัพย์
ก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศก่อนนะยังไม่ได้ไปที่หน้าเวทีแต่ว่าน้องเขาจะมาร้องเพลง
เพิ่มบุญเสริมบารมีกันทุกทุกท่านเลยจ้ะแหมน่าชื่นใจชื่นใจ
อันเนี้ยเข้าไปดูหุ่นพี่พี่พึ่งตรงนี้นะ จะมีหุ่นขี้ผึ้งอ่าหุ่นปั้นรูปพี่พึ่งอ่ะทุกคน
ตอนนี้หลายหลายท่านถึงเวลาดีนาทีบุญกันแล
แล้วก็เวทีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยพาไปตอนค่ำๆนะตอนนี้ยังไม่มีอะไร
้วจ้ะ เวลาดีนาทีบุญมาถึงแล้วจ้ะเอารวมด้วยช่วยกันช่วงนี้จ้ะมีอาการเยอะจ้ะแต่น่าชื่นใจชื่นใจ
อุ้ยอะไรเนี่ยทุกคน นี่คนเพิ่งจะหกโมงคนเยอะน้องต้นข้าวกำลัง ดวลเพลงชิงทุนอยู่ใช่ไหมทุกคน
เดินทางหลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆงานบุญวัดถ้ำกระดาน
แต่พรุ่งนี้น้องเขามาแจกน้ำส้มใครมาบ้างทุกคนจ๋า
แต่วันนี้คับแคบ
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปก่อนแล้วกันเนาะ
ตาเลยพี่น้องจ๋า
เก็บบรรยากาศไปก่อนทุกคนแล้วก็ศาล
เอานั่งพักผ่อนหย่อนใจเสร็จสับแล้ว
หุ่นที่หนึ่งของพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ทางนี้นะ
เดินทางเข้ามาสู่ศาลาพระครูธรรมรัตน์ด้านในเลยจ้ะจากบรรยากาศร่มรื่นชื่นใจทุกท่านจริงบุญบุญที่สองและบุญที่สี่บุญพุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ด้านในนั่นแหละจ้ะนะสวนอัฐิ
อันนี้เป็นช่องที่สองของอาจารย์ไฮโซจ้ะทุกคน นะจะมีสองช่องทุกคนจ๋า อ่าเมื่อกี้ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดทับกระดานต้องบอกก่อนนะทุกคนจ๋า ที่นี่มาทุกปีฉะนั้นใครหลงเนี่ยมาปรึกษาได้นะว่าควรจะซื้ออะไร
บุญพุ่มพวงดวงจันทร์เข้าไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ร้านไหนอร่อยร้านไหนควรจะซื้อแต่ขอบอกนะมันมีอยู่ร้านหนึ่งนะปีที่แล้วนะ
จ้ะเข้าไปแล้วเลี้ยวซ้าย ประดิษฐ์ไทยของท่าน ด้านซ้ายมือตกแต่งประดับประดาด้วย
ประเภทแบบจะมาแอบส่องช่องของเราไง
ผ้าหลากสีแสงไฟระยุบระยิบระยุบระยิบพี่น้องจ๋ามาถ่ายภาพลงเฟซลงเฟซลงไลน์กันด้วย
เราจะไปรีวิวขนมตาลให้ปรากฏเรื่องมาก นะฮะจะมาดูเช็คไง ว่ามีคนติดตามกี่คนเราก็บอกว่าเป็นช่องเล็กๆจะไม่ให้ถ่ายทำหรอ
นะลงเฟซลงเฟซลงไลน์ เมื่อเช้าโฆษกได้มีโอกาส
เขาก็จะไม่ให้ไง
เปิดเข้าดูตามเพจเฟซบุ๊กต่างๆโอ้โหหลายท่าน
ยิงรู้จักขนมตาลไหมล่ะ เออนั่นแหละแต่ถ้าเป็นขนมปัมจะอร่อยกว่านะขนมปัมนี่ใช้น้ำตาลตะโนดแต่ถ้าขนมตาลนี่เขาใช้เปลือกตาลขยี้ขยี้ขยี้เป็นสีเหลืองๆแต่ปีหน้า
ต่างประชาสัมพันธ์กระทงข่าวสารงานบุญวัดทับกระดาน เนืองแน่นเลยเอาพี่สาวจ๋าขอสักการสักแบงค์สักใบนะ เออ พระป่ามหาเศรษฐีโภคทรัพย์
เดี๋ยวอาจารย์ไฮโซจะมาขายไก่ทอดหาดใหญ่ย้ำนะ
หลวงพ่อปวดตุลายโกจะประทานความร่ำรวยให้กับท่าน
ของแท้เท่านั้นเพราะ มีแต่ของปลอมฮะ
สาธุสาธุสาธุผู้ใหญ่ใจสปอร์ตยอดนักบุญ
ไปงานไหนก็มีแต่ของปลอมของปลอมหมายถึงยังไง ไม่มีหอมแดงทอด
ขอให้รวยขอให้รวยหลานสาว
โรยบนข้าวเหนียวเคี่ยวงูร้อนๆแล้วก็ไก่นุ่มอาบน้ำแร่แช่น้ำนมแล้วเอามาทอดด้วยนะของแท้อะจะต้องคุณภาพมากๆนะจ๊ะไก่ทอดหาดใหญ่ต้องของแท้เพราะเท่าที่สำรวจนะมีแต่ของปลอมค่ะทุกคนจ๋าและอาจารย์ไฮโซเจ้าของช่องสองช่องที่ว่าเนี่ยนะครับที่จะถ่ายเรื่องเออน้องต้นข้าวก็จะมาแจกน้ำส้มแล้วก็จะวันเสาร์จะมาร้องเพลงใช่ไหมสดๆนั่นแหละเจ้าของช่องเป็นคนหาดใหญ่จ้ะก็คือที่กำลังพูดอยู่ถ่ายไปอะไรไปจะไม่ถ่ายหน้าตัวเองนะอาจจะถ่ายหน้าน้องต้นข้าวพรุ่งนี้ใครไม่มาเดี๋ยวเราก็จะถ่ายลงช่องให้จ้ะทุกคนจ้ะโอเคไหมนี่คือให้เห็นว่าช่องของเราสบายสบายจ้ะ ช่องของเราสบายสบายจ้ะทุกคนจ้ะ ว้ายมีเต้าหู้ทอดคลองแงะโอ้ยเต้าหู้ทอดคลองแฮกอย่าบอกนะเป็นของหาดใหญ่อ่ะหาดใหญ่ใช่ไหม ว้ายเราหาดใหญ่ในเธอจริงเหรอเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอมาเมาส์ จริงเหรอหนูเป็นคนใต้ไหมเป็นคน อะไรนะ รับเขามาเหรออ้าวแล้วตัวแม่อยู่ไหนอะ จริงป่ะอยู่อยู่ที่นี่ทุกปีไม่ไม่เคยเห็น ออกเต้าหู้ทอดคลองแงะเลยนะแสดงเพิ่งรับมาเหรอ เลิศรู้จักกันไว้รู้จักกันไว้เราคนหาดใหญ่ในแล้วเราจะมีความลับอร่อยอร่อยหาดใหญ่ในเดี๋ยวปีหน้าเจอกันเธอเขาจะมาขายจ้ะเขาจะมาขายแข่งกับ